เขาให้เราหา 8 P4 P N R ก็คือเป็น n fact หารด้วย n ลบ r fact เนาะ n ก็คือ 8 ใช่ไหมครับ r ก็คือ 4 แล้วก็แค่แทนในสูตร ให้เราเอา 8 ไปคูณ 7 ไปคูณ 6 ไปคูณ 5 ไปคูณ 4 ไปคูณ 3 2 แล้วก็ 1 ใช่ไหมนี่คือ8 fact นะครับ ส่วน4 fact ก็คือ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 4 ตัด 3 ตัด 2 ตัด 1 ตัดใช่ไหมครับ ก็จะได้ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 หนังสือคณิตต่างกัน 2 เล่ม ภาษาไทยต่างกัน 3 เล่ม ภาษาอังกฤษต่างกัน 4 เล่ม นำไปเรียงเขาคือ PNR เนาะ มีทั้งหมด 9 เล่ม จัด 9 เล่มนะครับ เพราะฉะนั้น n เป็น 9 r ก็เป็น 9 เนาะ แทนก็ไปในสูตรเลยนะ ก็เป็น 9 fact หารด้วย 9 ลบ 9 เหลือ0 fact ก็ได้1เพราะฉะนั้นจะได้ 9 fact ไม่มีเงื่อนไขก็อิสระ มีทั้งหมดอยู่กี่เล่ม อยู่ 9 เล่มก็จัด 9 เล่มเลย มี 9 จัด 9 ได้ 9 fact เนาะ ข้อที่ 2 ครับ แรกและเล่มสุดท้ายเป็นคณิตก็ใช้ PNR ก็ได้นะครับ อย่างแรกครับ เราจัดไอ้นี้ก่อน เราจัดเล่มแรกและสุดท้ายก่อน มีทั้งหมดกี่ที่ครับ มีทั้งหมด 2 ที่เราเรียงคณิต 2 เล่ม เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันก็คือ2 fact นั่นแหละใช่ไหม2 fact ก็คือ2เนาะ เราก็จะจัดเล่มที่เหลือเนาะที่อยู่ระหว่างคณิตก็คือตำแหน่งที่ 2 3 4 5 6 จนถึงตำแหน่งที่ 8 ใช่ไหมมีทั้งหมดกี่เล่มก็ 7 เล่มไหมเพราะว่าหักคณิตออกไป 2 เล่มใช่ไหมก็มีทั้งหมด 7 เล่มอ่ะก็เป็น 7 fact เหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำขั้นตอนที่ 1 ก็คือจัดเล่มแรกกับเล่มสุดท้ายไปแล้ว แล้วเราค่อยมาจัดเล่มที่เหลือที่อยู่ระหว่างคณิตหลักการคูณนะครับก็จะได้เท่านี้เนาะนี่คือข้อที่ 2 นะหนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกันให้เราเนี่ยมัดของที่ต้องการให้ติดกันนะครับเคมีมัดเป็นก้อนเดียวกันนะนับเป็น 1 ก้อน M2 ก็คือคณิต 1 คณิต 2 มัดครับมัดภาษาอังกฤษด้วยกัน E1 E2 E3 E4 ที่ 2 ก็เรียงทั้งหมดใช่ไหมครับเอา 3 ก้อนนี้มาเรียงถูกไหมครับมันก็มีทั้งหมด 3 ก้อนใช่ไหมแล้วก็เราจะจัด 3 ที่ก็จะได้3 fact เนาะแก้มัดนะพอแก้มัดเสร็จปุ๊บนับได้ 3 อัน 3 ที่ก็3 fact ใช่ไหมคณิตครับมี 2 ที่ 2 คนนะครับก็2 fact นะอังกฤษนะครับมี 4 ที่ 4 คนก็4 fact เราก็เลยเอาตัวเลขเหล่านี้นะ ไปคูณกันนะครับตอบแบบนี้ไปเลยนะเขาบอกว่าจงหาจำนวนวิธีที่จัดผู้ชาย 6 คน ผู้หญิง 3 คนให้ยืนเป็นแถวหน้ากระดานไม่มีผู้หญิง 2 คนใดยืนติดกันก็คือเป็นของที่ต้องแยกจากกันเรียงตัวที่มีปัญหาก่อนใช่ไหมงั้นเราต้องเรียงผู้ชายก่อนใช่ไหมเรียงชายไปก่อนมีชายทั้งหมด6คนเนี้ยจะมี 6 ที่พอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย6 คน 6 ที่นะครับเราก็ตอบ n fact ได้เลยเนาะก็คือเป็น6 fact ขั้นตอนที่2นะครับดูว่าเขาเกิดช่องว่างอยู่กี่ที่ 7 ที่ถูกไหมครับต้องแทรก ผู้หญิงใช่ไหมมีทั้งหมด7 ที่จัดเรานั่งแค่3 คนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น7 P3 อ่ะก็คือเป็น7 fact หารด้วย7ลบ3 fact ก็จะได้7 fact หารด้วย4 fact ได้ เราก็ใช้หลักการคูณใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราตอบแค่นี้ก็ได้นะครับหรือเราจะตอบแบบนี้ก็ได้เนาะ การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ กระถางต้นไม้ชนิดเดียวกันไม่ถือว่าแตกต่างกัน หมายความว่าเราจะนับซ้ำใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมีของทั้งหมดกี่ชิ้นครับมะลิมีอยู่ 3 กุหลาบมีอยู่ 2 แล้วก็ดาวเรืองมีอยู่ 4 ก็จะมีทั้งหมด 9 กระถางก็จะเขียน 9 แฟกแล้วปรากฏว่ามีของซ้ำต้นมะลิซ้ำกัน 3 กระถางก็ต้องเอาไปหาร 3 แฟกต้นกุหลาบซ้ำกันอยู่ 2 กระถางก็ต้องเอาไปหารอีก 2 แฟกแล้วก็ต้นดอกดาวเรืองซ้ำกันอยู่ 4 ก็ต้องเอาไปหารอีก 4 แฟกนะครับ ได้ 1,260 นะครับ พ่อแม่ลูกอีก 4 คนนะครับ ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีการจัดโต๊ะเป็นแบบโต๊ะกลมนะครับ โดยที่มี 6 ที่นั่ง เขาถามว่าครอบครัวนี้จะนั่งได้กี่แบบ โดยที่เงื่อนไขแรกไม่มีข้อกำหนด เราก็แค่เรียงคนนะครับ 6 คนนะครับมีทั้งหมดกี่ที่ครับ 6 ที่นั่ง อันนี้เป็นการเรียงแบบวงกลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือ n ลบ1 fac ก็คือ6ลบ1ตามด้วย fac ก็จะได้ 5 fac ได้ 120 แบบ 120 วิธีนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ พ่อแม่นั่งติดกัน อันนี้เป็นของแนวของติดกันนะ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมัดพ่อและแม่เข้าด้วยกันนะครับ นับเป็น 1 นะครับ หลังจากที่เรามัดพ่อแม่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตอนนี้ก็เหลือใครบ้าง ก็มีพ่อแม่ อันนี้ก็คือนับเป็น 1 ใช่ไหมครับ มีใครอีก มีลูกคนที่ 1 มีลูกคนที่ 2 มีลูกคนที่ 3 แล้วก็มีลูกคนที่ 4 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดกี่ที่ครับ มีทั้งหมด 5 นะครับ ลองนับดู 1 2 3 4 5 มี 5 คนนะครับ เพราะว่า 1 มัดของพ่อกับแม่เรานับเป็น 1 นะ เพราะฉะนั้นจะมี 5 ซึ่งมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ที่ครับ 5 ที่ อันนี้นับแบบวงกลมนะครับ ก็จะกลายเป็น n ลบ1ทั้งหมดตามด้วย fac ก็คือ5ลบ1ตามด้วย fac ก็คือ4 fac นั่นเองนะ พอเราจัดเรียงมานับแล้วเนี่ย เราก็ต้องแก้มัดนะครับ แก้มัดพ่อและแม่นะครับ พ่อและแม่เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ มี 2 คน ก็จะมีเหมือน 2 ที่นะครับที่เขาสลับกันได้นะครับ แต่หลังจากที่แก้มัดนะครับเราจำเป็นจะต้องนับเขาแบบเส้นตรงนะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ n ลบ1แล้วนะครับ จะเป็น n fac ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้2 fac เนาะทำขั้นที่ 1 เสร็จมาทำขั้นที่ 2 แล้วก็มาทำขั้นที่ 3 เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะของการทำงานต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้หลักการคูณนะครับ ก็คือเอามาคูณกัน ขั้นตอนที่ 1 ได้แค่แบบเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา4 fac ไปคูณด้วย2 fac นะ ได้ 48 แบบนั่นเองนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.4 ข้อที่ 4 นะครับ เราต้องการจัดนักเรียนชาย 4 คน จัดนักเรียนหญิง 3 คนนั่งเป็นแบบวงกลม โดยที่ เขาเนี่ยไม่อยากจะให้นักเรียนหญิง 2 คนใดที่นั่งติดกันเลยเขาถามว่าจะจัดได้ทั้งหมดกี่แบบ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบของที่ไม่ติดกันนะครับ วางคนที่เป็นปัญหาก่อนนะครับ หรือวางคนที่เหมาะสมก่อน แล้วก็มันจะเกิดที่ว่าง แล้วเราก็ค่อยแทรกคนที่เหลือเข้าไปนะครับ คิดว่าคนที่เหมาะสมเนี่ยก็คือเราจะจัดคนที่มากก่อน นักเรียนชายก่อน 4 คน 4 ที่นะครับ แบบวงกลมนะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ n ลบ1ทั้งหมด fac นะครับ ก็คือเป็น4ลบ1 fac หรือพูดง่ายๆนะ3 fac ทีนี้เราวาดรูปประกอบจะก่อให้เกิดที่ว่าง 1 2 3 4 ที่นะ แทรกนักเรียนหญิงทั้งหมด 3 คนจากที่ว่าง 4 ที่นั่ง อันนี้เขาสนใจลำดับการนั่ง n จะเป็น 4 r จะเป็น 3 นะ เพราะฉะนั้นจะเป็น p 4 ตามด้วย 3 ก็คือเราจะหาได้จากสูตรนี้ก็คือเป็น4 fac ตามด้วย4ลบ3 fac ข้างล่างก็จะเป็น 1 นะ จะได้ตัวนี้เป็น4 fac เราทำขั้นตอนที่ 1 เสร็จ เรามาทำขั้นตอนที่ 2 เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการคูณนะ ก็จะเป็น3 fac คูณ p 4 3 แบบนี้ก็ได้ หรือ p 4 3 เนี่ยก็จะกลายเป็น4 fac ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น3 fac คูณ4 fac หรือจะมีค่าเท่ากับ 44 แบบนะครับ